กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อทนายดังอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์ออกมาเปิดประเด็นบอกใบ้ว่านักร้องเสียงนุ่มนักร้องดังมากที่เมียหลวงเคยไปออกรายการโหนกระแส สามีเตรียมฟ้องเมียหลวงหลังเมียหลวงออกรายการทำตัวเป็นผู้น่าสงสารต้องอดทนกับผัวนอกใจแต่พฤติกรรมกับโอนเงินในบัญชีบริษัทผัวไปหกสิบล้านเอาไปใช้ส่วนตัวเรียกได้ว่าเขย่าวงการบันเทิงไทยหลังเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ออกมาไลฟ์พูดคุยกับลูกเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์พร้อมกับเผยถึงคดีที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทำเอาหูผึ่งที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือคดีนักร้องเสียงนุ่มที่เมียหลวงเคยไปร้องทุกข์ออกรายการโหนกระแส เพราะนักร้องมีเมียน้อยทนายเดชาบอกว่าเมียเขาไปออกรายการโหนกระแส เป็นเมียหลวงผู้น่าสงสารผัวนอกใจ แต่เขาไม่ได้บอกว่าที่ผัวไม่ได้อยากกลับบ้านเพราะว่าเมียหลวงแอบโอนเงินบัญชีบริษัทของผัวไปหกสิบล้านตอนนี้ฟ้องไปแล้วซึ่งเป็นนักร้องดังมากๆเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราดูรายการโหนกระแส เราเห็นเมียหลวงมาออกรายการแล้วคิดว่าผัวมีเมียน้อยน่าสงสารเราต้องเลี้ยงดูให้เงินเดือนละแสนก็ไม่พอเขามีรายได้เดือนละหลายล้านอยากได้เยอะๆแล้วก็นั่งร้องไห้เราคือผู้สงสารแต่ทำไมไม่บอกหนุ่มกรรชัยว่า เราได้แอบถอนเงินในบัญชีของบริษัทผัวไปหกสิบล้านแล้วถ้าเราเป็นผัวเรารู้ว่าเมียเราถอนเงินในบัญชีในบริษัทของเราไปไม่บอกเรายังจะอยากเป็นผัวไหมครับงานนี้เมื่อแชร์ออกไปเรียกได้ว่าทำเอาสายเผือกสายสืบโซเชียลแห่ตามเซาะเบาะแสคำใบ้คาดเดากันว่าเขาคนนั้นคือใครกันแน่จนล่าสุดทนายเดชาออกมาเฉลยแล้วสามีเตรียมฟ้องเมียหลวงนั่นก็คือหนุ่มกะลาโดยทนายเดชาบอกว่าหนุ่มกะลายืนยันมอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องคนใกล้ชิดจำนวนสองคนที่ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์สามร้อยหกสิบห้าเป็นเรื่องจริงโดยการโอนเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งเป็นเงิน หกสิบหกล้านสามแสนห้าห หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ที่ศาลแขวงสมุทรปราการ มีพยานหลักฐานชัดเจน และยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม มาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อยห้าสิบสอง และมาตรา สามร้อยห้าสิบสาม คดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีชู้สาวหรือเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแต่อย่างใด นอกจากนี้หนุ่มกะลายังได้มอบหมายให้ทนายเดชาดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำลายชื่อเสียงผ่านโซเชียลมีเดียหรือออกรายการทีวีต่างๆเพิ่มเติม จึงเรียนมายันพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบ ขณะเดียวกันทนายเดชายังโพสต์ด้วยว่าคำพิพากษาฎีกา สองสองหกหกทับสองห้าห้าแปด เทียบเคียงคดีคนใกล้ชิดหนุ่มกะลายักยอกเงินของห้าง ไป หกสิบหก ล้าน จำเลยเป็นกรรมการของบริษัทถือได้ว่าเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จัดการทรัพย์สินของบริษัท การที่กรรมการบริษัททำสัญญาค้ำประกันหนี้ของบุคคลอื่น โดยกรรมการได้รับประโยชน์เป็นส่วนตัว ส่วนบริษัทไม่ได้ประโยชน์ใดๆ เป็นการทำผิดหน้าที่โดยทุจริต และเป็นเหตุให้บริษัทได้รับความเสียหายในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสาม ผู้ใดได้รับมอบหมายให้จัดการทรัพย์สินของบุคคลอื่น กระทำผิดหน้าที่ของตนด้วยประการใดๆ โดยทุจริตจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องติดตามกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ทางเมียหลวงอย่างแม่จูนจะออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง รอติดตามค่ะ